มาครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวครึ่งตัว เพราะว่ารู้สึกว่าหลังๆมานี่มีปัญหากับหน้าผมเหลือเกิน ทั้งลูกค้า เอ ไอ Producer ไม่รู้ว่าหน้าผมไปมีปัญหากับคนอื่นได้ยังไง หรือว่าผมไปทำอะไรกับหน้าผมแล้วมันมีปัญหาก็ถ่ายมันครึ่งตัวแล้วก็ดูแต่รถพอนะครับผมอันนี้นะครับผม Honda Civic นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ปี หกสอง นะ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมวัยรุ่นไทยนิยมอ่ะมันเป็นทรงนิยมอยู่แล้ว ตรงนี้สำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กับอีก เก้าพัน หรือแสนสี่นั่นเองนะครับผมยังมีพวงมาลัยแต่ว่าพวงมาลัยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงให้เรียบร้อยนะครับ มี cruise control ให้แล้วนะตัวนี้นะนะครับผมสำหรับราคาเงินสดคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนะฮะรถปี หกสอง ด้วยได้ตัว E ไปอย่างนี้ ดาวน์แค่ เจ็ด บาทนะครับผมแล้วผ่อนอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แค่นั้นเองนะครับผมไม่เยอะไม่แพงถูกสบายสบายฟรีพรบฟรีจัดส่งพอใจไหมต้องพอใจสิครับอ่ามาเดินดูรอบคันก่อนหน้าผมไม่ต้องดูดูรอบคันกับตัวผมเนี่ยครึ่งตัวก็พออ่าสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับที่เพจมังกร ชาแนลนะฮะหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมเซลเจ๋งยินดีบริการหรือถ้ามาไม่ถูกอย่ามาที่สาขาทางเรามีศูนย์ใหญ่ศูนย์บริการอยู่ที่อุดรธานีนะครับเป็นสาขามังกร ชาแนลเป็น service center นะครับผมเป็นศูนย์กระจายรถเป็นทุกอย่างให้คุณแล้วขออภัยมากๆที่หน้าผมไปมีปัญหากับทุกคนวันนี้หวังว่าจะไม่มีปัญหากับใครแล้วนะครับขอรีวิวอย่างสุขใจสบายใจปลอดภัยวันนี้ไปก่อนครับ